คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้นำสูตรหน่วยบนนะครับ 4 ตัวมาตัวนะครับ หน่วยบนนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับ งวดที่ผ่านมานั้นก็เข้านะครับ อันนี้ท่านผู้ชม สูตรนี้เป็นสูตรเก่า เดินมาแล้ว 24 งวดนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่ 25 งวดที่ผ่านมานั้นก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวังนะครับสำหรับสูตรนี้ มาดูวิธีการคำนวณนะครับ ใช้หลักแสน 1 ครั้ง บวกหลักหมื่น 1 ครั้ง บวกหลักสิบล่าง 1 ครั้ง บวกหลักหน่วยล่าง 1 ครั้ง บวกหลักสิบหมุนครั้งที่ 1 2 ครั้ง บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่ 1 1 ครั้ง บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่ 2 1 ครั้ง บวกหลักร้อยหมุนครั้งที่ 3 1 ครั้ง บวกหลักสิบหมุนครั้งที่ 3 3 ครั้ง บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่ 4 1 ครั้ง และก็บวก 4 คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้เอาผลลัพธ์มานะครับ แล้วถอยหลังไป 3 ก้าวนะครับ หรือลบ 1 ลบ 1 แล้วก็ลบ 1 นั่นเองนะครับ เช่นได้ 6 ลบ 1 ก็ได้ 5 ลบ 1 ก็ได้ 4 ลบ 1 ก็ได้ 3 นะครับ ถอยหลังไป 3 ก้าวก็คือ 6 5 4 3 นั่นเองนะครับ ต่อมา 3 ตัวบนที่ออกก็คือ 894 นะครับ หลักหน่วยก็คือ 4 ก็เข้าที่เลข 4 งวดต่อมาได้ 4 3 2 1 ออก 5 6 3 นะครับ หลักหน่วยก็คือเลข 3 งวดต่อมาได้ 9 8 7 6 นะครับ ออก 6 8 7 นะครับ หลักหน่วยก็คือ 7 งวดต่อมาได้ 7 6 5 4 นะครับ ออก 2 2 7 นะครับ ก็เข้าที่เลข 7 งวดต่อมานะครับ ได้ 9 8 7 6 ออก 3 8 8 นะครับ ก็เข้าที่เลข 8 งวดต่อมาได้ 0987 นะครับ ออก 309 นะครับ ก็เข้าที่เลข 9 งวดต่อมานะครับ ได้ 4321 ออก 352 นะครับ ก็เข้าที่เลข 2 งวดต่อมา ได้ 3421 นะครับ ออก 392 นะครับ ก็เข้าที่เลข 2 งวดต่อมาได้ 8765 นะครับ ออก 246 ก็เข้าที่เลข 6 งวดต่อมาได้ 5432 ออก 324 นะครับ ก็เข้าที่เลข 4 งวดต่อมาได้ 2109 นะครับ ออก 852 นะครับ ก็เข้าที่เลข 2 นะครับ ดูงวดต่อมานะครับ งวดต่อมา ได้ 6543 นะครับ ออก 865 นะครับ ก็เข้าที่เลข 5 งวดต่อมาได้ 6543 ออก 356 ก็เข้าที่เลข 6 งวดต่อมา ได้ 7654 ออก 646 ก็เข้าที่เลข 6 งวดต่อมานะครับได้ 0987 ออก 978 นะครับ ก็เข้าที่เลข 8 งวดต่อมา ได้ 7654 ออก 696 ก็เข้าที่เลข 6 งวดต่อมาได้ 0987 ออก 898 นะครับ ก็เข้าที่เลข 8 งวดต่อมา ได้ 5432 ออก 145 นะครับ ก็เข้าที่เลข 5 งวดต่อมาได้ 3210 ออก 252 นะครับ ก็เข้าที่เลข 2 งวดต่อมา ได้ 7654 ออก 895 นะครับ ก็เข้าที่เลข 5 งวดต่อมาได้ 9876 ออก 706 นะครับ ก็เข้าที่เลข 6 งวดต่อมานะครับได้ 2109 นะครับ ออก 972 นะครับ ก็ เข้าที่เลข 2 นะครับ งวดต่อมา ได้ 0987 ออก 629 นะครับ ก็เข้าที่เลข 9 แล้วงวดต่อมานะครับ ก็คืองวดที่ผ่านมานี้เองนะครับ ได้ 3210 นะครับ ออก 563 นะครับ 5 5 6 3นะครับ หลักหน่วยก็คือ3ก็เข้าที่เลข3นะครับ ทีนี้มาดูงวดนี้กันนะครับงวดที่จะถึงนี้ นะครับจะได้เลขอะไรบ้างเรามาดูนะครับ มาคำนวณกันเลยนะครับ3 1ได้3นะครับ4 1ได้4 0 1ได้0 7 1ได้7 2 2ได้4 7 1ได้7 1 1ได้1 5 1ได้5 7 3 21ได้1 9 1ได้9 3บวก4เป็น7 7บวก7เป็น14 14บวก4เป็น18 18บวก7เป็น25 25 25บวก5ก็เป็น30 30บวก1เป็น31 31บวก1เป็น32 32บวก9ก็เป็น41 41บวก4ก็เป็น45นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ5นะครับ5ทวนอีกครั้ง7 4 8 5 6 1 2 1 5นะครับโอเคตรงตัวที่5นะครับ สูตรนี้ต้องลบ1ลบ1หรือเดินหรือถอยหลังไป3 9นั่นเองนะครับ5แล้วก็4 4แล้วก็3 3แล้วก็2นะครับ บวกลบ1ลบ1นะครับ ลบ1ลบ1ลบ1นะครับ นี่คือหลักหน่วยบนนะครับงวดนี้นะครับ ก็คือ5 4 3 2นะครับท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ลงวันที่1เดือน มีนาคม69นะครับ ลองนำไปพิจารณาดูนะครับแล้วก็ไปเทียบชนกับสูตรอื่นด้วยนะครับจะได้ตัวเลขจะได้น้อยลงนะครับ งวดนี้นะครับเป็นงวดที่25นะครับถือว่าเดินยาวมากนะครับแต่ตัวเลขก็จะหลายตัวหน่อยแต่ก็มีความแม่นยำนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับสวัสดีครับ